เอายัง
อ้าว
แท็กซี่ โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับกระชังเรียบร้อยแล้วนะจ้าหนูโบหนูโบแล้วก็หนูจ๋าเนี่ยตาได้รับเรียบร้อยแล้วดูเดี๋ยวทำแบบตาคนนั้นเลยเนี่ยทำแบบไอ้หนุ่มคนนั้นเลยนี่นอนเลย โอ้โห นอน ยาวผ้าใบ พื้นหนามาก กระชังเล็บเย็บเรียบร้อยนี่โอ้โหนี่ แต่กะจะลงสัก พันตัวแต่ครั้นี้จะลงพันตัวก่อนลงพันตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้านั้นโตขึ้นหน่อยจะขยายอีกกระชังหนึ่งสั่งมาสองกระชัง เรียบร้อยแล้วดีมากดีมากเดี๋ยวจะใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำแล้วก็จะไปหาผักสวะมาลงแล้วเดี๋ยวสั่งปลามา อ่าคงจะได้สองสามวันเนี่ยเนาะสั่งให้เขามาลงเอาสักพันตัวอะไรเงี้ย อ่านะก็ถือว่าธุรกิจอันนี้ก็คงจะดีนะมีกินด้วยนะกินในบ้านด้วยแล้วก็ใช้กินแล้วก็ใช้เผื่อใครก็ซื้อก็ขายด้วยโอเค ขอบใจมากจ้าบริษัท